ร่วมงานเรา
ใช่ค่ะ ก็ ก็เป็นระบบไฟแบบใหม่อะนะคะ
อืม
ซึ่งเจนนี่ว่าก็เหมาะกับผู้หญิงยุคนี้ด้วยอะค่ะ ที่อยู่คนเดียว แล้วก็เวลากลับบ้านแล้วกลัวอันตราย เราก็สามารถใช้รีโมทคอนโทรลเปิดจากระยะประมาณ
อืม
ยี่สิบ เมตรได้อะค่ะ
อืม
เรียกว่าก็ตรงกับไลฟ์สไตล์เรา
ไฟก็จะสว่างกว่า ใช่ค่ะ อย่างเจนนี่อันนี้ก็จะทำงานเสร็จดึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กลับมาบ้านเราจะได้รู้สึกว่าเราปลอดภัยแล้ว เราก็จะเปิดไฟมาจาก จริงๆมันก็เป็นเทคโนโลยีที่ที่ทันสมัยแล้วก็ใหม่ด้วยอะค่ะ
ที่แอบบอกสนใจจะไปติดที่ยิมอะไรอย่างงี้
สนใจค่ะ แต่ตอนนี้ยิมปิดแล้ว <laughs> ค่ะ
กี่เปอร์เซ็นต์ตอนนี้คือใกล้เสร็จแล้วใช่ไหม
ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ อือฮึ
พร้อมปลายปีนี้เลยหรือว่าเป็นต้นปีหน้ายังไง
จะพยายามให้ปีนี้นะคะ <chuckles> ค่ะ เพราะว่าหลังๆอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันคือเป็นเรื่องของ detail อะค่ะ
ที่มันล่าช้าเพราะอะไร
คุณครูเจนนี่ต้องเซตระบบครูเยอะด้วยอะค่ะ เพราะว่ามีสอนหลายอย่างค่ะ
มีสอนเองบ้างไหมคะ
ไม่สามารถค่ะ
อืม เราได้เข้าไปคุมงานหรือไปดูอะไรบ้างไหมคะพี่เจนนี่ตอนนี้
เรียกว่าครบวงจร
ดูค่ะ คุมค่ะ เพราะว่าก็จริงๆมันก็เป็นของเจนนี่เองอะนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นทุกรายละเอียดมันก็ต้องไปอย่างค่อยเป็นค่อยไป แล้วก็เป็นธุรกิจแรกด้วยอะค่ะ
ส่วนไหนที่ยังไม่ได้อย่างใจเรา
มี
จริงๆไม่ได้ดั่งใจเนี่ยมันก็มันก็หลายอย่างอะ เพราะว่ามันก็เป็นอะไรที่ใหม่แล้วเราไม่เคยได้ทำอะค่ะ เพราะฉะนั้นการที่เจนนี่จะทำเนี่ยมันมันกลายเป็นความตื่นเต้นแล้วก็กลัว แล้วก็เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ที่เราก็รู้สึกว่าเราเราเราไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงบ้างอะค่ะ
ค่อนข้างจะเป็นธุรกิจที่ใหญ่ไหมคะ
มีการนัด
ใหญ่ไหมสำหรับเจนนี่อะไรที่เป็นเป็นเกี่ยวกับอะไรที่ทำใหม่เนี่ยเราก็จะรู้สึกว่ามันก็ใหญ่แล้วก็ตื่นเต้นเสมอ
มีการนัดประชุมกันแบบว่าจะเปิดวันไหนที่แน่นอนหรือยัง
ๆยังค่ะ
พี่ปิดโทรศัพท์
อืม ยังใช่ไหม
ยังค่ะ
แล้วมีการพูดคุยกับพี่บุ๋มหรือยังคะ เพราะว่าเช่าอยู่ที่ในพื้นที่เดียว เดียวกัน อะไรอย่างเงี้ย
ก็จริงๆจริงๆก็คุยเป็นระยะระยะอะนะคะ ค่ะเขาจะพี่ก็ถามอยู่แล้วนี่
ย ใช่ อย่าง อย่างล่าสุดที่ไปสัมภาษณ์พี่บุ๋มมา
อือฮึ
พี่บุ๋มบอกว่าตอนนี้เนี่ยเหมือนกับออกอาการเซ็ง ๆ นิดหนึ่ง เพราะว่างบประมาณบานปลายมาก เพราะว่าต้องรอพี่เจนนี่ เพราะว่าเป็นเจ้าของพื้นที่
ไม่จริงๆ
Grand Opening
จริงๆจริงๆคือเวลามาเช่าเนี่ยคือถ้าเกิดเจนนี่ยังไม่พร้อมจริงๆแล้วเราก็ยังไม่อยากที่จะดำเนินต่อไปเพราะว่ามันมันเป็นอะไรที่ละเอียดอ่อนแล้วถ้าเราเปิดแล้วมันยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยแล้วถ้าลูกค้าไม่พอใจอันนั้นน่ะเป็นอะไรมันเป็นปัญหาใหญ่กว่านี้ค่ะถ้าเรายังไม่พร้อมจริงๆนะคะ
ใช่ อืม
เหมือนเรารอให้มันมั่นใจทุกอย่าง
เนี่ย
ใช่ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะทำอะไรเจนนี่ว่ามันมันเราต้องมั่นใจก่อนนะคะไม่อย่างนั้นเราไม่สามารถที่จะโฮลูกน้องได้
อืม อย่างตอนนี้คือพี่บุ๋มบอกว่า ถ้า คือมีการไปนัดกับพี่เจนนี่เหมือนกัน คุย ๆ แต่ว่าพี่เจนนี่เหมือนติดธุระ
เจนนี่ให้เลขาคุยค่ะอือฮึ
อ๋อ เพราะ ก็คือว่าพี่บุ๋มก็เลยบอกว่า เออ คราวนี้จะเปิดเองก่อนเลย
ได้ค่ะยินดีค่ะถ้าเกิดพี่บุ๋มพร้อมค่ะ
อืม แล้วตอนนี้คือมีการคุยกับพี่บุ๋มครั้งล่าสุดเกี่ยวกับประเด็นไหนบ้างอะครับ
เจนนี่ไม่ได้เป็นคนคุยเองค่ะ
อืม
อืม
พี่เจนี่ขออนุญาตถามเรื่อง
ถาม ถึงวันนั้นเลยค่ะวันเกิดพี่กึ้งเป็นไงบ้างคะบรรยากาศ
เซอร์ไพรส์วันเกิดพี่กึ้งค่ะพี่เจนี่
โรแมนติก
ขออนุญาตไม่ลง detail แล้วกันนะคะ เพราะว่าจริง ๆ ก็เป็นสิ่งที่ดี ๆ ที่ทำให้อะค่ะ
อันนี้คือเราเป็นแม่งานดูแลให้ทุกอย่างเลยไหมคะพี่เจนี่
ใช่ค่ะ
โอ
บอกได้ไหม้คะให้ของขวัญอะไรพี่
ขออนุญาตที่จะไม่บอกแล้วกันเนาะ
เออจริงๆแล้ว
เห็นเห็นรอยยิ้มเห็นความประทับใจของเขาแล้วเป็นไงบ้างคะของขวัญ
ก็ถ้าเกิดคุณกึ้งยิ้ม เจนนี่ก็ยิ้มอะค่ะ
เหมือนเพื่อนเพื่อนๆก็แบบแชร์ภาพกันค่อนข้างเยอะว่าภาพค่อนข้างแบบหวานนิดนึงอะไร
แชร์ภาพกันค่อนข้างเยอะ
ก็มีบ้างอะค่ะ
เตรียมงานนานไหมคะพี่เจนนี่คะ
นานค่ะ
คนเดียวเลยไหมหรือว่ามีเพื่อนๆช่วยกันคิดนะคะ
คนเดียวค่ะ
โอ
เรียกว่าไงบ้างคะ
้
ก็ต้องถามคุณกึ้งค่ะ
คือแสดงว่าเป็นสิ่งที่เราแบบตั้งใจมานานใช่ไหมคะ
คือจริง ๆ เหมือนกับเซอร์ไพรส์ที่คุณกึ้งทำให้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เป็นการตอบแทนสิ่งดี
อืม
ๆ ให้กับคุณกึ้งเองอะค่ะ
วันนั้นสีหน้าท่าทางเขารู้สึกดีใจไหมครับเจนนี่
อันนี้ต้องถามเขาเอง <chuckles>
เออเราเขินไหมคะตอนแบบว่าเอ้ยเราจะเซอร์ไพรส์แล้วนะช่วงณ moment ตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนั้นมันเหมือนกับเราลุ้นมากกว่าอะค่ะ
อืม
อย่างอย่างพลุค่ะข้อความก็หวานเลยทีเดียว
ขอไม่บอกแล้วกันนะคะ
อืม
อันนี้เกี่ยวกับว่าที่เขาเซอร์ไพรส์เราเราก็เลยแบบอยากเซอร์ไพรส์เขาบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ ก็ถือว่าเป็นสิ่งตอบแทนที่ทำให้อะค่ะ
เขามีคำขอบคุณอะไรที่แบบบอกกับพี่เจนนี่ไหมคะ
ก็ขอบคุณก็ขอบคุณปกติค่ะ
พี่เจนี่คะอย่างนี้เรียกว่าเปิดตัวได้เลยไหม
อืม คือเจนนี่เองไม่อยากจะพูดอะไรมากอะค่ะ เพราะว่า อืม ทุกสิ่งทุกอย่างต้องระมัดระวัง เพราะว่าสิ่งที่เจนนี่พูดไป มันก็จะกลายเป็นว่าเราก็จะโดนกลับมา แล้วมันก็จะเป็นสิ่งที่ไม่ดีอะค่ะ เพราะฉะนั้นขอให้มันเป็นเรื่องระหว่างเจนนี่กับคุณกึ้งเองดีกว่า
อืมจริงๆอย่างอย่างคนก็อาจจะมองว่ารูปที่ออกมาก็น่าจะชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือจริง ๆ อันนี้ไม่สามารถที่ไปห้ามความคิดของใครหลายคนได้อะนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเจนนี่ต้องตามใจทุกคนว่าใครจะคิดยังไง
ค่ะ
ก็คือมันก็เป็นสิทธิส่วนบุคคล ส่วนในสิ่งที่เจนนี่ทำให้กับคุณกึ้งเนี่ย
อืม
ก็เป็นอะไรที่ดี ๆ ที่เจนนี่ทำให้ มันก็เหมือนกับไม่ว่าจะแฟนคลับหรือว่าเพื่อน ๆ หรือว่าคนในครอบครัวเนี่ย เรามีสิ่งดี ๆ ให้แก่ แก่กันและกัน มันก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีอะ
เดี๋ยววันนี้เราพร้อมที่จะเคลียร์สถานะหรือยัง
ก็ยังบอกไม่ได้อีกอะค่ะ
อย่างรูปที่ออกมานี้น่าจะแทนคำพูดอะไรต่างๆได้แล้วหรือยังคะพี่เจนนี่
ขอยังไม่พูดอะไรนะคะ
พี่เจนนี่คะหลังหลังจากลงรูปไปแล้วแฟนคลับว่ายังไงบ้างที่เขามาคอมเมนต์ในรูปเรา
ก็ ก็ไม่ ไม่ได้ว่าอะไรอะค่ะ
มีอวยพรหรือมีเชียร์มีอะไรอย่างงี้ไหมคะ
ก็อวยพรคุณกึ้งอะค่ะ
มีเชียร์บ้างไหมคะพี่เจนนี่
อันนี้ต้องดู เอง
มีของขวัญอย่างอื่นให้ด้วยไหมครับ
ขอไม่บอกเนาะ
เพื่อนๆ
พี่เจนนี่ขออนุญาตนะคะ
นี่ขออนุญาตค่ะพอคืนนั้นที่พอเป็นมีรูปออกไปแล้วทางฝั่ง
มีจะ
อคนอดีตเขาก็แบบว่าขึ้น
ขอไม่พูดถึงคนอื่นค่ะ
ดราม่า
แต่สำหรับเราก็คือยังไม่มีการตกลงสถานะกันเนาะ
เค ขอไม่พูดอะไรค่ะ ได้ครับ ขอบคุณ
พี่เจนนี่คะ
นี่ขอถาม
ค่ะ
เรื่องรอยสักหน่อยค่ะ
ถึงรอยสักนิดนึงค่ะ
อันนี้ก็ขอไม่พูดถึงนะคะ
ณณณวันนี้ถือว่ามีความสุขดีไหมคะพี่เจนนี่
โอเคครับ ก็ดีค่ะ
อืมนะโอเค
โอเคค่ะ
โอเค